สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับ Maxtime Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ YouTube Shorts นะครับ สำหรับใครที่ทำ YouTube นะครับ มีปัญหาเรื่องของจำนวนคนติดตามนะครับทำคลิปไปเท่าไหร่นะครับจำนวนคนติดตามก็ ไม่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นน้อยนะครับไม่เป็นดังที่คาดหวังไว้นะครับ อย่าง YouTube Shorts เองนะครับมันก็ เป็นระบบที่ YouTube ทำขึ้นมานะครับเพื่อจุดประสงค์ที่จะช่วยให้ช่อง YouTube ของทุกท่านนะครับมีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อ๋อนะครับ ก่อนหน้านะครับเคยทำ คลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube Shorts นะครับครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นนี่ระบบก็ค่อนข้างจะใหม่นะครับ แต่วันนี้นะครับ YouTube Shorts เองนะครับก็ ผ่านระยะเวลามานานพอสมควรนะครับก็มีการอัปเดตในส่วนต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า YouTube Shorts ปัจจุบันนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการทำ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราดาวน์โหลดนะครับหรือว่าติดตั้งแอป YouTube มาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกที่ไอคอน YouTube ได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับ YouTube Shorts นะครับหลายคนนะครับอาจจะ สำหรับมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับสังเกตเห็นนะครับในหน้า YouTube นะครับเวลาเราเปิดขึ้นมานะครับอันนี้ผมเปิดหน้าจอมือถือนะครับ ก็มันจะมีคำว่า Short ด้านบนใช่ไหมครับ อ่ะนะครับอันนี้คือ YouTube Shorts นะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของคลิปนะครับที่เป็น YouTube Shorts นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของคลิป YouTube Shorts นะครับที่ช่องต่างๆได้จัดทำขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าดูสักคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็น ในส่วนของการรีวิว มือถือนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเพื่อที่จะดู YouTube Shorts ของช่องต่างๆ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?
มีให้ใช้บริการกันนะครับ เราย้อนกลับไปนะครับ เราจะ อีกอย่างหนึ่งครับ YouTube Shorts นะครับคล้ายๆกับพวกระบบ TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับก็ระบบจะคล้ายๆกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่น Facebook เองนะครับก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่า Facebook Reels นะครับก็เป็นบริการที่ Facebook ทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาแข่งขันนะครับหรือว่ามาต่อกรกับ TikTok กับ YouTube Shorts นั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมา เล่านะครับหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การทำ Facebook Reels กันบ้างนะครับ โอเคนะครับ เเรามาดูวิธีการนะครับในการ ทำคลิปวิดีโอ YouTube Shorts กันดีกว่านะครับ มันจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะติ๊กที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับจะเห็นนะครับมันจะมี อยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ สร้างวิดีโอสั้นนะครับอัปโหลดวิดีโอถ่ายทอดสดแล้วก็ สร้างโพสต์นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ การ สร้าง วิดีโอสั้นกันดีกว่านะครับหรือว่า YouTube Shorts นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ นะจะปรากฏเครื่องมือต่างๆนะครับที่ ให้เราจะทำ YouTube Shorts นะครับเราสามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ โดยการบันทึก วิดีโอปุ๊บนะครับแล้วก็จะทำ YouTube Shorts ได้เลยนะครับหรือว่าใครมีอัลบั้มนะครับ ที่ เก็บไฟล์คลิปเอาไว้นะครับก็สามารถที่จะ Import เข้ามาได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมถ่ายคลิปเก็บไว้ในเครื่องนะครับในมือถือก็สามารถที่จะเลือกเอามาใช้ในการทำ YouTube Shorts ได้นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้นั่นเองนะครับ ในการทำ YouTube Shorts นะครับครั้งนี้นี่ผมขอใช้คลิปวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายเก็บไว้ในมือถือแล้วกันนะครับ ผมเลือกคลิปเลยนะครับ ผมจะเลือกคลิปรถบังคับวิทยุนะครับที่ผมถ่ายเก็บไว้นะครับจะมีความยาวอยู่ประมาณ สิบเจ็ด วินาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ จากนั้นนะครับผมจะทำการ คลิกปุ่มเพิ่มนะครับ รอประมวลผลสักครู่นะครับ ตอนนี้ระบบนะครับทำการบันทึกคลิปไว้แล้วนะครับเราก็ทำการ เช็คเครื่องหมายถูก นะครับมุมขวาล่างนะครับ ติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับก็จะปรากฏคลิปนะครับให้พรีวิวนะครับหรือว่าเพลย์ให้เราดูก่อนนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ ก่อนที่เราจะคลิกปุ่มถัดไปนะครับ ปุ๊บนะครับสังเกตดูนะครับด้านล่างนะครับ มันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายสอง สาม สี่นะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ เราดูนะครับผมจะเพิ่มเพลงนะครับ โดยมันจะมี อ่า ไอคอนนะครับหรือว่า เมนูคำว่าเสียงนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเพิ่มพวกเสียงเพลงเข้าไปนะครับ ผมจะทำการคลิกเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเป็นเพลงนะครับอยู่ในคลังวิดีโอนะครับของ YouTube Shorts เองนะครับ เราจะทำการเลือกเพลงเลยนะครับ
แค่เธอเปิดใจให้ฉันหน่อย
เมืองเลย
ฉันต้องกลายเป็น
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
อ่าผมเลือกเพลงนี้แล้วกันนะครับ นะให้เราคลิกที่ ปุ่มลูกศรสีน้ำเงินนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ นะ ในส่วนของการปรับแต่งนะครับ ส่วนอื่นนะครับอย่างเช่นพวกการปรับแต่งในส่วนของการตัดต่อเพิ่มเติมนะครับข้อความนะครับเราสามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับไทม์ไลน์แล้วก็มีพวกตัวกรองเป็น ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ ตกแต่งคลิปนะแต่เราตกแต่งยังไงนะครับ อย่างข้อความนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มข้อความได้นะครับ
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me, hug me day and night?
My name's Huggy Wuggy. Sharp teeth leave you bloody. Don't you ever
My name's Huggy Wuggy,
อ่านะครับ
body fuzzy and cuddly.
นี่ผมพิมพ์ข้อความนะ ครับเอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ
Don't you wanna come and hug me,
อันนี้คือการ พิมพ์ข้อความแทรกเข้าไปนะครับ
hug me day and night?
My name's Huggy
จากนั้นนะครับให้เราคลิกปุ่มถัดไปด้านบนนะครับ ปุ๊บนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอาจจะใส่แฮชแท็กนิดนึงนะครับ อ่า Shorts นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำการ คลิกที่ปุ่มอัปโหลดได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับผม ในระหว่างการอัปโหลดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube Shorts นะครับ คุณสมบัติของคลิปนะครับ ขนาดอัตราส่วนนะครับ ก็ควรจะอยู่ที่ เก้าต่อสิบหก นะครับ แล้วก็ความยาวไม่เกิน หกสิบนะหกสิบ วินาทีนะครับ หรือว่าไม่เกิน หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของ YouTube Shorts นะครับ ถ้าเกิดว่าขนาดไม่ได้ตามที่บอกนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเกิน หนึ่ง นาทีนี้นะครับ ระบบของ YouTube นะครับ จะ ไม่นับเป็น ไม่ถือว่าคลิปนั้นนะครับ เป็นคลิปของ YouTube Shorts นะครับ อาจจะมันจะจัดทำในส่วนของให้เป็นคลิป วิดีโอธรรมดานะครับ ตอนนี้นะครับระบบได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ช่องของผมแล้วกันนะครับ ในส่วนของช่อง YouTube ของเรานะครับ มันจะมีส่วนของ YouTube Shorts นะครับ แล้วก็เป็นคลิป YouTube ธรรมดานะครับ ผมจะคลิกที่ YouTube Shorts ของผมนะครับ
My name's Huggy Wuggy,
ตอนนี้นะครับคลิปก็ได้ถูกทำการอัปโหลดนะครับ แล้วก็ทำการเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มไลค์ชอบ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการ ในการทำ YouTube Shorts นะครับ ง่ายๆด้วยตนเองนะครับ ทำผ่านมือถือได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่อง Maxtime Channel นะครับ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จากช่อง Maxtime ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come?